พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้จัดไปในนี้เลยทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางกันในเน้นหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้เองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยและอีกอย่างหนึงนะครับใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้พี่เข้มมาจัดให้ครับก็ไปเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ทางเชลซีครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางซันเดอร์แลนด์ครับแน่นอนว่าคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดครับเป็นในปี สองพันสิบเจ็ด ครับเป็นทางเชลซีครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลย แต่มามองฟอร์มณปัจจุบันนี้ทางเชลซีครับก็ถือว่าดูมีฟอร์มที่โดดเด่นมากๆเลย แข่งขันมา สี่ เกมหลังสุดครับเชลซีชนะมา สี่ เกมติดเลยครับไล่แต่การที่ชนะเบนฟิก้าครับชนะลิเวอร์พูลครับหรือเป็นการบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและนัดล่าสุดครับชนะทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับด้วยสกอร์ ห้าประตูหนึ่งเลยนะผมก็ต้องบอกว่าตอนที่เชลซีมาด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมครับแต่กลับกันแล้วกับทางแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาแพ้เป็นแค่ สอง เกมเองครับแพ้กับทางเบอร์ลี่แล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ส่วนมากที่แพ้เนี่ยก็คือแพ้เรื่องของเกมไปเยือนเนาะก็ต้องบอกว่าเกมไปเยือนกับทางซันเดอร์แลนด์แอบดูแผ่วเหมือนกันนะผมถึงเขาจะผ่านทีมอย่างทางวูล์ฟแฮมป์ตันมาได้นะผมผ่านทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับหรือจะเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดมาได้ก็จริง แต่เราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของเกมไปเยือนแล้วก็ยังดูมีปัญหาครับและวันนี้ทางเชลซีครับในเรื่องของตัวความพร้อมตัวเตะก็เริ่มกลับมาพร้อมแล้วทั้งเอนโซเฟอร์นันเดสเองนะผมหรือเป็นทางลิเจมส์โรมิโอลาเวียครับจัวเปโดนะผมความพร้อมก็ถือว่าดูดีเลยแล้วก็แสวันนี้ทางเชลซีเปิดมาครับบังคับชนะสองประตูเลยนะผมวันนี้ทางเชลซีก็ต้องมานั่งลุ้นอีกเหมือนเดิมว่าทางมาเลกาเองจะจัดตัวนักเตะไงครับตอนนี้คือในเรื่องของความอินดี้ของทางมาเลกาเนี่ยยกเป็นอันดับหนึ่งของลีกเลยนะผมและก็แสเปิดมาครับทางเชลซีบังคับชนะถึงสองประตูเลยนะครับหนึ่งประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ็บไปครึ่งตัวนะผมแล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานถ้ามองจากฟอร์มโดยรวมครับเราก็ต้องมองว่าประมาททางซันเดอร์แลนด์ไม่ได้ครับฟอร์มเขาไม่ได้ดูแย่เลยและณปัจจุบันนี้ครับทางซันเดอร์แลนด์เขาก็น่าจะมาตั้งรับแบบจ๋าๆครับและก็แสเปิดมาตรงนี้ถามว่าเชลซีมีโอกาสชนะได้ไหมผมมั่นใจว่าเชลซีชนะได้อยู่แล้วแหละนะผมแต่จะถึงสองประตูไหมก็ต้องรอลุ้นกันครับแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วผมมองว่ากับการที่ทางซันเดอร์แลนด์เนี่ยเขาถ้ามีโอกาสได้สวนก่อนเนี่ยผมมองว่าซันเดอร์แลนด์ก็มีโอกาสสร้างสรรค์สกอร์ได้เหมือนกันครับเชลซีถ้ามาเปิดเกมรุกใส่หนักๆเนี่ยมีโอกาสเปิดหลังสูงและมีโอกาสทางซันเดอร์แลนด์จะสวนได้ครับถ้าเลือกเชียร์จริงผมมองว่าถ้าเราไปสูงคู่นี้ยังไงก็ไม่ผิดหวังครับตอนนี้ขอมองว่าสูงคู่เชลซีเลยดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับต้อนรับการไปเยือนของทางฟูแล่มนั่นเองครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางฟูแล่มครับที่บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้ครับด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับในฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะครับผมหรือเป็นการที่เล่นในบ้านของฟูแล่มเองฟูแล่มก็ชนะทางนิวคาสเซิลได้เท่ากับว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็น head to head ทางนิวคาสเซิลครับสู้ทางฟูแล่มไม่ได้เลย แต่ทางนิวคาสเซิลเองนะผมช่วงนี้ถามว่าฟอร์มย่ำแย่ไหมแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากครับในการที่ชนะเบนฟิก้ามาได้ด้วยสกอร์ถึงสามต่อศูนย์ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเขาบุกไปแพ้ทางไบรตันแอนด์โฮฟครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับชนะทีมอย่างยูนิยงแซงกิลุนครับแล้วก็แพ้อาร์เซนอลต้องบอกว่า เกมบอลยุโรปเนี่ยทางนิวคาสเซิลทำได้ดีครับแต่ในพรีเมียร์ลีกเองก็ยังดูผิดหวังอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่กลับกันแล้วกับทีมจากทางฟูลแลมครับที่แพ้ไปแล้วสามเกมติดครับก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบจากมาตรฐานในลีกแล้วสองทีมนี้ถือว่าดูย่ำแย่ทั้งคู่แต่ถ้ามองจากไอ้เรื่องของโดยรวมณปัจจุบันนี้แล้วก็ต้องมองว่านิวคาสเซิลแอบดูเหนือกว่านิดๆนะครับผมแต่ถ้ามองจากตัวความพร้อมเนี่ยทางนิวคาสเซิลเองก็ยังขาดยูฮันวิสซ่าครับที่ยังไม่พร้อมครับแนวรับก็จะเป็นทางลุยส์ฮอลนะครับผมที่ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับนำทัพด้วยอีนันก้าครับกอร์ดอนครับหรือเป็นด้านกลางอย่างทางโตลารี่ก็พร้อมนะครับผมบูโน่กิเมเรสก็พร้อมก็ถือว่าความพร้อมในเรื่องของแนวรุกถือว่าดูดีมากๆครับกับการกระทางฟูแล่มครับที่ยังขาดทางโรดิโก้คาร์โยยังไม่พร้อมครับแอนโทนีโรบสันไม่พร้อมครับลูคินยังไม่พร้อมแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับลาอูกิมิเนสครับอเล็กอีโวบี้ครับหรือเป็นทางแฮร์รี่วิลสันก็พร้อมนะผมความพร้อมก็ถือว่าใช้ได้นะผมแต่กับการที่ต้องมาเยือนทางนิวคาสเซิลวันนี้ครับก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็นเรื่องยากมากๆครับที่ทางฟูแล่มจะมารับไหวครับกระแสทางนิวคาสเซิลครับขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูก็ได้ยิ้มมุมปากแล้วถ้าประตูที่สองมาทุกอย่างดูสดใสครับก็มั่นใจว่ามาตรฐานของนิวคาสเซิลกับการที่เขาเล่นในบ้านและก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ถึง head to head ในฤดูกาลที่แล้วครับจะสู้ไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่านิวคาสเซิลในวันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ขอมองไปทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่พี่เข้มจัดให้ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ต้องเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับกันมีการทำไบรตันแอนด์โฮฟครับแน่นอนว่าในเรื่องของ head to head เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทางไบรตันครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดยการฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางไบรตันครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับแล้วก็ สามหนึ่งนั่นเองครับแน่นอนว่าแมนยูครับช่วงนี้ก็ฟอร์มเริ่มกลับมาดีเรื่อยๆครับโดยการแข่งขันมาสองเกมหลังสุดเนี่ยชนะมาแล้วสองเกมติดครับนัดแรกเนี่ยก็ชนะทีมอย่างซันเดอร์แลนด์ไปได้ครับแล้วก็นัดต่อมาครับบุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนว่าตอนนี้นะผมมีเรื่องของกระแสของแฟนแมนยูคนหนึ่งครับที่เคยทำคลิปเอาไว้ว่าแมนยูครับถ้าชนะห้านัดติดครับเขาถึงตัดผมครับตอนนี้ก็ผมเต็มหัวแล้วไม่รู้ว่าจะได้ตัดไหมเดี๋ยวผมก็ต้องมารอลุ้นกันว่าแมนยูจะชนะถึงห้านัดติดไหมแต่ถ้าถามว่าฟอร์มไบรตันณปัจจุบันนี้แล้วแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวไบรตันชนะไปถึงสามเกมเสมอไปสองเกมครับไบรตันดูมีฟอร์มและมาตรฐานที่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความพร้อมครับไบรตันเองก็ยังขาดทางมิโตมะครับหรือเป็นทางซอลิมาที่ยังไม่พร้อมนะหรือเป็นแนวรับครับอย่างอดัมเวกเตอร์ที่ยังไม่พร้อมแต่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวความพร้อมแทบจะมาเต็มร้อยเลยนะผมขาดแค่ลิซานโดมาร์ติเนสตัวเดียวนะผมที่เหลือพร้อมหมดครับมาดูคุณย่าครับหรือเป็นทางดาโลเมสันเมาแบนเอเบโมครับบูโน่ฟร์นันเดสครับพร้อมหมดเลยความพร้อมก็ถือว่าดูดีมากๆครับอยู่ที่ว่าวันนี้ทางอาโมริมครับจะเลือกใช้ตัวไหนนะผมแต่ในเรื่องของแนวรับเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีแม็กควายอย่างแน่นอนครับหรือจะเป็นทางลูกจอมาไทเดลิกเนี่ยเพราะว่าแม็กควายนัดล่าสุดครับก็โชว์ความที่โดดเด่นเป็นคนมงลูกสองนะครับผมพาทีมชนะทางลิเวอร์พูลไปได้นะผมและกระแสวันนี้ทางแมนยูเปิดมาครับบังคับชนะไบรตันหนึ่งประตูครับแน่นอนว่ากระแสก็แอบเบาแหละนะผมเพราะว่ามาตรฐานแมนยูเองก็ไม่ได้ดูน่าไว้ใจอะไรขนาดนั้นครับเวลาเจอทีมที่มาระดับแบบเนี้ยนะแมนยูมักจะเล่นประมาทครับและกระแสเปิดมาแบบนี้ผมมองว่าวันนี้แมนยูมีโอกาสที่จะพลั้งพลาดอย่างมากครับเต็มที่ก็มีโอกาสเสมอให้เราได้เห็นครับแต่ถ้ามองว่ามีโอกาสถึงแพ้ไหมผมก็บอกว่ามีเหมือนกันนะผมถ้ามองโดยรวมแล้วผมมองว่าถ้าเราเลือกเชียร์ไบรตันเนี่ยยังมีโอกาสได้ยิ้มมากกว่าครับผมมั่นใจว่าในเรื่องของความนิ่งนะผมแล้วก็ความเป็นทีมของทางไบรตันเองผมมองว่าน่าไว้ใจได้มากกว่าแล้วผมตอนนี้ขอเลือกเชียร์จากไบรตันแอนด์โฮฟไปเลยนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าในเรื่องของกระแสเปิดมาครับลิเวอร์พูลบังคับชนะหนึ่งประตูเองนะครับผมแต่เบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกันมาแล้วนะครับผมต้องบอกว่าสองฤดูกาลหลังมาเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลครับไม่เคยแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดแม้แต่เกมเดียวครับเจอกันมาสี่เกมหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดนะผมแพ้ให้กับลิเวอร์พูลทุกนัดเลยนะผมและก็สร้างสรรค์สกอร์ได้เพียงแค่ประตูเดียวเองนะผมเท่ากับว่าในเรื่อง head to head เนี่ยทางลิเวอร์พูลดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่แน่นอนว่าทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสองเกมครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะเวสต์แฮมได้ครับแต่แพ้แมนซิตี้ครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็แพ้ฟูลแลมครับโดยรวมว่าฟอร์มก็ดูเป็น loop เนาะแต่กับการทางลิเวอร์พูลครับที่มาเพิ่งปลดล็อกชนะครับจากการที่เขาแพ้ไปแล้วสี่เกมติดครับนัดล่าสุดเนี่ยนะผมก็ชนะทีมอย่างทางแฟรงก์เฟิร์ตมาได้ครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมีมาตรฐานที่ดีกว่ามากครับและวันนี้ในเรื่องของในเรื่องตัวความพร้อมทีมทางลิเวอร์พูลครับมาพร้อมเลยอีซักครับและคาเฟนแบกครับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์นะครับผมหรือจะเป็นทางโมเมดซาร่ากักโปนะครับผมโซบอลไลน์ก็พร้อมนะผมความพร้อมทางลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะแล้ววันนี้เขาปลดความมั่นใจไปแล้วด้วยยังไงก็น่าจะสานต่อในเรื่องของความมั่นใจและฟอร์มตรงนี้ได้นะผมและกระแสทางลิเวอร์พูลขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูทุกอย่างดูสดใสครับถึงเบรนท์ฟอร์ดช่วงนี้ฟอร์มจะเริ่มกลับมาแต่ผมมั่นใจว่าทีมลิเวอร์พูลจะทำได้แน่นอนครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคู่เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปได้ทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางสูงเชลซีครับตัวที่สองครับให้มองไปที่ทางนิวคาสเซิลครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางไบรตันแอนด์โฮฟครับตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางลิเวอร์พูลเองใครที่ชื่นชอบต้องผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ